วานนี้ถือว่าเป็นการทำลายสถิติและก็เรียกได้ว่าวานนี้ก็ถือว่าอากาศร้อนเหลือเกินนะครับเพราะว่าเมื่อช่วงบ่ายวานนี้ความต้องการใช้ไฟฟ้าทำลายสถิติสูงสุดต่อเนื่องเป็นวันที่ สี่ ครับและนับว่าเป็นการทำลายสถิติใหม่ครั้งที่ หก ของปี ซึ่งกฟผ.ก็คาดว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายของปีนี้ครับ ปริมาณการใช้ไฟฟ้าสูงสุดนะครับหรือว่าพีคเกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบสามนาทีวานนี้ครับที่ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสาม เมกะวัตต์จากอุณหภูมิเฉลี่ย สามสิบเจ็ดจุดหก องศาเซลเซียสทำลายสถิติการใช้ไฟฟ้าสูงสุดปีนี้เป็นครั้งที่ หก ครับและทำลายสถิติใหม่นับตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมา นายเรืองชัยคงทองผู้อำนวยการฝ่ายควบคุมระบบกำลังไฟฟ้าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.ระบุว่าเมื่อเทียบกับการใช้ไฟฟ้าสูงสุดของปีที่แล้วซึ่งอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบห้า เมกะวัตต์พบว่าปีนี้ครับเพิ่มขึ้น สองพันห้าสิบเจ็ดจุดเก้า เมกะวัตต์หรือว่าร้อยละ เจ็ดจุดห้า ครับเป็นการขยายตัวสูงที่สุดในรอบ สี่ ปีและเทียบได้กับการผลิตไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าเกือบ สาม โรงครับ แต่เมื่อพิจารณาปัจจัยสภาพอากาศที่จะเริ่มมีฝนตกและการประกาศวันหยุดราชการหลายครั้งในเดือนพฤษภาคมแล้วทำให้ความต้องการใช้ไฟฟ้าลดลงจึงคาดว่าไม่มีโอกาสทำลายสถิติพีคใหม่ในปีนี้ครับ